เที่ยวสนุกจัดยิ่งใหญ่สินค้ามากมายสุดอลังการ ขอเชิญเที่ยวงานตาลกงฟู้ดแฟร์ระหว่างวันที่ 18 ถึง 27 สิงหาคม 2566 ณ สนามข้างวัดตาลกง ตำบลมาบปลาเขา อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี 10 วัน 10 คืน สนุกครึกครื้นตื่นตาเลือกซื้อสินค้าราคาถูกมากมายครบวงจร อาหารนานาชนิด สินค้าจากโรงงานจากผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ดอกไม้ประดับและอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งใหญ่ตระการตาทุกคืนชมภาพยนตร์ดนตรีปะทะรำวงย้อนยุคกองเชียร์ดังประชันนางรำสุดเด็ด
น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนแล้วก็ต้องดับไฟ ถึงตอนดับไฟมีอะไรเราก็เริ่มฟอยใกล้เราก็ไปอีกนิดนะอัดชิดเข้าไปอีกหน่อย น้ำมันมีน้อยมืดหน่อยก็ทนเอานิด
และสวนสนุกชุดใหญ่ถูกใจเด็กๆจองร้านค้าโทร 0819417517 และ 0834076865 เฮียเล็ก อย่าพลาดเที่ยวสนุกสินค้าครบครันมหรสพสุดมันทุกคืนเที่ยวงานตาลกงฟู้ดแฟร์ระหว่างวันที่ 18 ถึง 27 สิงหาคม 2566 ณ สนามข้างวัดตาลกง ตำบลมาบปลาเขา อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี 10 วัน 10 คืน สนุกครึกครื้นจัดยิ่งใหญ่